เตรียมโบกมืออำลาวงการบันเทิงปลายปีนี้แล้วสำหรับพิธีกรมากความสามารถอย่างแพรรี่ไพรวัลย์ซึ่งทำเอาแฟนคลับที่ติดตามใจหายอยู่ไม่น้อยโดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวซึ่งมีเนื้อหาใจความว่าตนทำงานหน้ากล้องมา1 ปีเต็มตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องอำลาวงการแล้วพร้อมขอบคุณโอกาสและความเมตตาจากทางผู้ใหญ่หลายๆท่านตนเองมาอยู่ตรงจุดนี้ได้เป็นเรื่องที่เกินฝันมากๆและถึงตอนนี้ตนก็ไม่มีความทะเยอทะยานที่อยากจะได้รับมากกว่านี้อีกแล้วหลังปลายปีนี้จะไม่ได้เห็นแพรรี่ในบทบาทฐานะนักแสดงและพิธีกรตามรายการต่างๆอีกแล้วซึ่งนั่นเป็นความสมัครใจของเธอเองและปีหน้าเมื่อหมดงานในวงการก็มีหลายเรื่องที่เธออยากจะทำเพื่อตัวเองอาทิการดูแลคุณแม่และทำการปลูกผมตามความฝันของตนเองใจหายหนักมากแพรรี่ไพรวัลย์ประกาศโบกมือลาจอเพราะเหตุผลนี้ ศาลรับฟ้องแพรรี่ไพรวัลย์ลุยดำเนินคดีลีน่าจังกระชากวิกหลุดกลางไลฟ์พ้นมลทินแล้วแพรรี่ไพรวัลย์แจ้งข่าวหลังศาลยกโฟองคดีดังแพรรี่จ่อฟ้องเพจดังหลังโพสต์ข้อความเชิงล้อเลียนแต่ยังไม่ทันจะได้อำลาวงการอย่างเป็นทางการก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วเมื่อจู่ๆเพจดังเพจหนึ่งก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นการอำลาวงการบันเทิงของแพรรี่ว่าแพรหวานโพสต์อำลาวงการงานแสดงพิธีกรในปลายปีนี้พร้อมเดินหน้าตามความฝันปลูกผมเปิดร้านคาเฟ่และดูแลแม่เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับทางด้านแพรรี่หลังจากที่ได้เห็นประโยคข้อความจากเพจดังกล่าวเจ้าตัวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อชี้แจงและบอกความรู้สึกในใจหลังจากที่ถูกบูลลี่และถูกล้อเลียนมานานโดยมีเจ้าตัวได้แคปภาพจากเพจดังกล่าวมาโพสต์พร้อมร่ายข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าการอำลาวงการของเธอนั้นก็การอำลาจริงๆไม่มีคำว่าเท่ากับพร้อมทั้งเผยว่าคนเรามีเส้นทางชีวิตที่ต้องการจะเลือกและอยากจะทำไม่เหมือนกัน อันหนึ่งครั้งก่อนที่นั้นเธอโดนคนในกลุ่มนี้เอารูปไปตัดต่อและมีคนเข้าไปคอมเมนต์บูลลี่กันอย่างสนุกสนานซึ่งเธอก็ไม่เคยคิดที่จะเอาเรื่องเอาความกับใครทั้งเจ้าของเพจและคนคอมเมนต์แต่ครั้งนี้เธออยากให้ทราบว่าเธอมีทนายส่วนตัวและเธอพร้อมเขียนคำฟ้องตลอดเวลาพร้อมทิ้งท้ายเอาไว้ว่าแล้วจะรู้ว่าแพรหวานเวลาแปลงร่างกลายเป็นแพรขมมันเป็นอย่างไร ไม่ขู่นะคะอยากลองเชิญได้จบนอกจากนั้นแพรรี่ยังได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตนเองว่าแหมช่างพอดีกับวันที่มาทำงานกับทนายพอดีเลยค่ะกระเทยเหยียดกระเทยฟ้องค่ะจบ